สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Isuzu Mahanakorn สาขามหาชัยนะคะ วันนี้นะคะจะมาขอรีวิวนะคะ ในรุ่น สี่ ประตูเกรด Z นะคะ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นท็อปในรุ่น สี่ ประตูตัวเตี้ยของเราเลยนะคะ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น ในรุ่นสีขาวนะคะ แต่ถ้าเป็นสีเมทัลลิกนะคะ สีเมทัลลิกก็คือจะเป็นสีเทาโอแพคสีบรอนซ์เงินนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าลูกค้ามาดูค่ะในรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้า two-tone นะคะ แล้วก็ไฟหน้าค่ะ ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ เป็น อ่า แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะคะ พร้อมเลย ตัดหมอกพร้อมไฟเลี้ยวมาในเซตนี้พร้อมเลยนะคะ ล้อแม็กนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะ คุณลูกค้าจะเห็นว่าเขาจะเป็นแม็ก two-tone นะคะ จะเป็น two-tone รมดำเลย เท่เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ ที่กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวด้วยนะคะ เวลาคุณลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวด้านนอกก็จะเห็นนะคะ ทั้งสองด้านข้างเลยนะคะ เดี๋ยวเชิญดูภายในนะคะ ภายในนะคะ เราก็จะเริ่มกันที่ประตูก่อนเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะสามารถพับกระจกไฟฟ้าได้นะคะ ด้วยปุ่มด้านนี้เลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าจะเห็นว่าตรงลายประตูนะคะ ก็จะเป็นหนังนะคะ ด้ายสีขาวสวยงามหรูหราค่ะ อันนี้นะคะ อ่า ไปดูภายในเหมือนกันนะคะในรุ่นนี้นะคะ ที่พวงมาลัยนะคะ จะมีปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัย และก็ cruise control นะคะ ที่พวงมาลัยก็เช่นกันค่ะ จะมีจะเป็นหนังนะคะ ทำด้ายด้วยด้ายสีขาวตรงนี้เลยนะคะ มาดูในรุ่นเบาะหนังนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะหนังคูแม็กนะคะอ่าเหมือนกันค่ะ ก็คือจะเข้าเซ็ตกันเลยเป็นเบาะหนังสีดำด้ายขาวเหมือนกันนะคะ นะคะ ก็จะสามารถปรับสูงต่ำของเบาะได้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษเลยนะ ในรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอ เจ็ด นิ้วเลยนะคะ หน้าจอเต็มๆตรงนี้กันเลยนะคะ อ่า ในรุ่นเกียร์ค่ะ ก็จะเป็นเกียร์หก speed นะคะ นี้จะมีแอร์ในรุ่นตอนหลังด้วยนะคะ อ่า พิเศษเลยค่ะ รุ่นนี้ อ่า ห้องผู้โดยสารนะคะ ก็จะกว้างนะคะ โอ อาร์ นั่งสะดวกสบายค่ะนะคะแล้วก็ในรุ่นเกรด Z นะคะ ในส่วนของกันชนท้ายก็จะเป็น built-in ติดกับตัวรถมาเลยนะคะ ก็แข็งแกร่งหรูหรานะคะ ในรุ่นเดียวกันนี่ค่ะเกรด Z นะคะ จะเป็นสัญลักษณ์ของเกรด Z นะคะ อ่า มือเปิดค่ะ ในรุ่นนี้มีมือเปิดพร้อมกล้องถอยมาในตัวเลย เป็นกล้องที่มากับโรงงานเลยนะคะ ชัดเจนค่ะรุ่นนี้นะ ในรุ่น Isuzu รุ่นนี้นะคะ ในรุ่น สี่ ประตูนะคะ เกรด Z โปรโมชั่นค่ะ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าฟังไม่ผิดนะคะ ตอนนี้ทำดาวอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมออกรถได้เลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักเพจนะคะ อ่า หรือโทรเข้ามานะคะ ในเบอร์ ศูนย์ สาม สี่ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ นะคะ หรือทักเข้ามาในเพจของ Isuzu Mahanakorn สาขามหาชัยได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ